มีหลายคนนะคะกล่าวว่าสายขาวกำลังจะกลับมา จริงแท้หรือเปล่านั้น เราไม่อาจจะคาดเดาได้ค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ หากวัวเราสวยแล้ว สีอะไรก็สวยหมดทั้งนั้นละค่ะ สวัสดี FC 11 ไฮโลอย่างเป็นทางการนะคะ ภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้ อีกทั้งยังมีโรคระบาดทั้งคนและวัว อย่าเพิ่งท้อแท้กันนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมมีเสมอค่ะ อยู่บ้านกักตัวดูคลิปวัวกับ 11 ไฮโลกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอวัวขาวดาวรุ่ง สายเลือดดีแห่งหงทองฮินดูฟาร์ม ซึ่งที่ฟาร์มนี้นะคะ ถ้ามีวัวสวยๆเมื่อไหร่ เราต้องไปอัปเดตทันทีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปดูเจ้าไบเทค วัวขาวสายเลือดบลู2แม่ของเขาชื่อขนมจีน สายเจ้าซันค่ะ แว็บแรกที่เราเห็นนะคะ ที่โดดเด่นที่สุดก็คือกระบาลค่ะ ซึ่งก็ได้พ่อมาเต็มๆเลยค่ะ ส่วนหูนั้นนะคะ ก็ยาวมากๆ ลูกเล่นสวยงาม ลำตัวแน่น หนังหนา กระดูกใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวัวฟอร์มดีตั้งแต่เด็ก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ชินวัตรพาชมฟาร์มและความงามของเจ้าไบเทคกันค่ะ
ครับพี่ชินวัตรครับตัวนี้นำเสนอนะครับพี่
อ่า น้องเอาบ่ล่ะ
แม่นตัวนี้ไหม ลูกเป็นลูกของ บูสอง
แม่หมูแดงโอ้ยแม่น
แม่ขนมจีนนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
อันนี้3 เดือนนี่
3 เดือน
ครับ3 เดือนเลย
เป็นตัวผู้ลูกบูสอง
ครับ หวานหวาน เงาด่างกำลังงาม ไป แต่ว่าตัวดีเยี่ยมดี หนังหนาคอใหญ่ขาใหญ่ หน่อยโตที่เห็นว่าอย่างนี้ครับ ตัวหนึ่งบางทีหูยาวแต่แข้งขาสีกิ้วไปก็ บ่งามนะครับก็จะขึ้น มีสนอกก็สวย มีทยอยขอกบางมันก็ทยอยขอด ก็ทยอยผสม
ครับพี่ชินวัตรครับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่ที่พาเยี่ยมชมฟาร์มครับ ขอให้แข็งแรงเร็ว
โอ้ยกี่ทอดอันพี่น้อง
ๆเดี๋ยว
งานงัว
เจอกันงานงัวแน่นอนครับพี่
<laughs> ไปใส่ก็ลำบากหนาบวม
ครับ ครับผม
บวมยาไตก็ดี
เป็นกำลังใจให้พี่ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ เราต้องดูกันยาวๆค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับเจ้าไบเทคตัวนี้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรค่ะ แต่รับรองว่าน่าจะมาดีแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบวัวตัวนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา 11 HIGH-LOW Production นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตความสวยงามของเจ้าไบเทคให้ดูเรื่อยๆค่ะ